กว่านะครับ คุณบุษกรฮะ ถึงพระราม2เปียกหรือยังเนี่ยพระราม2บุษกร
ค่ะ
ค่ะคุณสรยุทธ์คุณพิชยทันคุณอริสราคะจนถึงขนาดนี้นะคะถนนพระราม2ทั้งในช่วงที่ผ่านเขตจอมทองเขตบางขุนเทียนแล้วก็เลยไปถึงจังหวัดสมุทรสาครตอนนี้ถนนยังแห้งอยู่นะคะแต่ว่าเช้าวันนี้เราพบว่าน้ำที่เริ่มท่วมขยายวงกว้างแล้วก็เริ่มซึมโผล่ขึ้นมาจากซอยแล้วก็มาประชิดที่ถนนพระราม2มากขึ้นอย่างจุดที่ฉันยืนอยู่ค่ะเป็นในช่วงซอย70นะคะเป็นบริเวณหมู่บ้านหน้า VK จะเห็นนะคะว่าน้ำบริเวณนี้จุดนี้ถือว่าเป็นจุดแรกๆเลยนะคะที่น้ำจากเขตจอมทองแล้วก็บางบอนแล้วก็ในส่วนของบางขุนเทียนนั้นประชิดมาถึงบริเวณนี้แล้วนะคะซึ่งถือว่าเป็นจุดแรกที่น้ำใกล้ถนนพระราม2มากที่สุดค่ะ ขณะที่เช้าวันนี้เราไปตระเวนสำรวจตลอดเส้นทางบนถนนพระรามที่2นะคะทั้งฝั่งขาเข้าขาออกเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ว่าจุดไหนน่าจะเป็นจุดแรกที่น้ำมีแนวโน้มจะหลากข้ามถนนพระรามที่2ค่ะโดยฝั่งขาเข้านะคะบริเวณซอย70เนี่ยค่ะเริ่มมีน้ำเอ่อล้นท่วมจากเมื่อวานเพิ่มอีกประมาณ5เซนติเมตรค่ะส่วนฝั่งขาออกนะคะน้ำที่ไปตามท่อแล้วก็ลอดถนนพระรามที่2ไปแล้วเริ่มเข้าท่วมขังในซอยที่มีพื้นที่ลุ่มต่ำเช่นหมู่บ้านวิชิตนคร2บนถนนพระรามที่2ซอย39แขวงบางมดเขตจอมทองค่ะชาวบ้านบอกว่าแม้น้ำจะท่วมขังเพียง5เซนติเมตรแต่ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณก็ได้เตรียมตัวอพยพผู้สูงอายุผู้ป่วยแล้วก็เด็กไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะคะแล้วก็เตรียมยกข้าวของลงที่สูงส่วนบนถนนพระรามที่2ช่วงที่ผ่านเขตบางขุนเทียนในซอย61ค่ะที่เริ่มมีน้ำท่วมขังเช้าวันนี้ระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นอีกแล้วก็มาประชิดถนนพระรามที่2มากขึ้นด้วยส่วนซอย69ที่มีน้ำท่วมขังเมื่อวานวันนี้น้ำลดลงค่ะหลังจากที่ชาวบ้านได้นำกระสอบทรายมาปิดกั้นทางน้ำไว้นะคะทั้งในส่วนของเขตบางบอนแล้วก็บางขุนเทียนเองเป็นจุดรับน้ำจุดท้ายๆก่อนที่จะส่งต่อลงไปยังทะเลค่ะแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าที่นี่นะจะน้ำจะท่วมขังนานกว่าที่อื่นเช้าวันนี้เราเข้าไปสำรวจที่หมู่บ้านดีเคนะคะซึ่งเป็นหมู่บ้านในโครงการขนาดใหญ่มีเนื้อที่กว่า200ไร่ประกอบไปด้วยอาคารพาณิชย์ทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยว ตัดกับถนนพระรามที่2ในเขตบางบอนนะคะขณะนี้น้ำได้ท่วมครึ่งหมู่บ้านแล้วโดยระดับน้ำตอนนี้สูงตั้งแต่10เซนติเมตรจนถึง50เซนติเมตรแล้วนะคะชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นส่วนใหญ่ก็เริ่มได้รับความเดือดร้อนแล้วนะคะแต่ว่าก็มีพ่อค้าแม่ค้าเริ่มออกมาขายของแล้วชาวบ้านก็เข้ามาซื้ออาหารกักตุนกันแล้วค่ะ
อ๋อวันนี้มาซื้อกับข้าวอะค่ะมาตุนเอาไว้ ค่ะ ไม่ยากอะค่ะก็ยังมีขายอยู่วันนี้น้ำเพิ่งขึ้นเยอะวันแรก ค่ะก็คิดว่าน่าจะสูงนะคะ <laughs> เพราะ
เตรียมการป้องกันไว้ไงบ้าง
ก็กั้นนะคะกั้นแบบคนอื่นเขาอะค่ะ
เขตบางบอนเมื่อวานถูกประกาศให้เป็นพื้นที่อพยพแล้วนะคะระดับน้ำเช้าวันนี้เพิ่มสูงขึ้นอีกโดยเฉพาะบริเวณรางรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัยเพิ่มขึ้นอีกประมาณ5เซนติเมตรค่ะแต่รถไฟก็ยังเปิดให้บริการอยู่จนกว่าระดับน้ำจะสูงถึง30เซนติเมตรจึงจะงดให้บริการนะคะขณะที่ชาวบ้านในเขตบางบอนแม้จะถูกประกาศให้เป็นเขตอพยพแต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ย้ายออกไปเพราะว่าพยายามปรับตัวให้อยู่กับน้ำให้ได้เช่นร้านขายข้าวต้มใกล้ทางรถไฟบอกว่าตั้งแต่น้ำท่วมรายได้ก็หายไปมากกว่าครึ่งค่ะแต่เมื่อระดับน้ำยังไม่สูงมากนักก็จะเปิดร้านขายต่อไปเพราะไม่อยากให้ลูกจ้างในร้านตกงานและไม่อยากให้เพื่อนบ้านที่ยังไม่อพยพไปได้มีอาหารกินด้วยค่ะ
อาจจะย้ายหาที่ลงใหม่ที่ใหม่ทำไปพัก หาไปหาไอ้ร้านขายอะไรสักอย่างก่อนให้ลูกน้องทำงานไปก่อน มีงานให้ลูกน้องทำไปก่อน เพราะอย่างนั้นคือผมก็รับผิดชอบเขาบอกว่าไม่ให้กลับถ้ากลับเขาก็กลัวว่ากลัวร้านปิดแล้วไม่มีงานทำก็เราโอเค ผมก็รับปากเขาว่าจะไม่ปิดร้านถ้าน้ำไม่ท่วมถ้าท่วมจริงๆแล้วเราไปหาที่อื่นทำไปพักๆรอที่นี่ไปค่อยกลับมาใหม่
ค่ะมาดูสภาพการจราจรล่าสุดบนถนนพระรามที่2เช้าวันนี้นะคะถ้าดูจากภาพตอนนี้สภาพการจราจรบน 14 เลนช่องจราจรของถนนพระรามที่2นั้นยังคล่องตัวอยู่ค่ะตำรวจจราจรที่มาให้บริการเช้าวันนี้ก็บอกกับเรานะคะว่าแม้ว่าถนนเส้นต่างๆนั้นจะถูกตัดขาดไปแล้วเพราะว่าถูกน้ำท่วมแต่ว่าปริมาณรถที่มาใช้พื้นผิวจราจรนั้นก็ลดลงเช่นเดียวกันทำให้ที่นี่ไม่มีสภาพปัญหาเรื่องของการจราจรนะคะแต่ว่ารถจะไปชะลอตัวบริเวณโรงเบียร์ฮอลแลนด์นะคะซึ่งเป็นจุดที่สายใต้ใหม่นั้นมาย้ายมาใช้บริการที่นี่เพราะว่าตอนนี้สายใต้ใหม่ก็ได้รับผลกระทบไปแล้วนะคะเช้าวันนี้เดี๋ยวสายๆเราจะไปดูความคืบหน้าในการที่จะเร่งผันน้ำลงไปยังคลองสนามชัยนะคะซึ่งเป็นแนวทางพระราชดำริแก้มลิงบริเวณนั้นนะคะเพราะว่าจุดนี้นั้นจะช่วยลดผลกระทบในส่วนของถนนพระราม2ได้มากทีเดียวนะคะอย่างเช่นจุดที่เรายืนอยู่ก็ถือว่าตอนนี้น้ำได้มาประชิดถนนพระรามที่2มากเลยทีเดียวค่ะคุณสรยุทธคุณพิชยธรรมคุณเอลิสราค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณบุษกรครับนี่ทางฝั่งธนบุรี